เรามาต้อนรับนักวิ่งมาราธอนครับ โอเวอร์ออนคนแรก ผิวดำๆนะครับ ก็น่าจะเป็นเคนยาเอธิโอเปียฮะ โอ้ โห
เร็วเร็ว โอ้ยเฮ้ยทันทันทัน
ปล่อยตัวตีหนึ่งนะตอนนี้ตีสามยี่สิบน่าจะ อ่าสามชั่วโมงประมาณสามชั่ว สองชั่วโมงยี่สิบครับ
ทันทัน
โอ้โหเสื้อเสื้อขาวแซงอ่ะ
บอกแล้ว
โอ้
ไอ้ยุ่งโยงมันหมดแล้วเนี่ย
โอเวอร์ออนคนที่สามมาแล้วครับ โอเวอร์ออนอันดับสี่และห้าก็ตามมาครับประมาณ สองชั่วโมงสามสิบสามนะครับ สามสามสี่ มีแซงกันหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายด้วยครับ มองลิบๆโอเวอร์ออนคนที่หกกับเจ็ดนะครับน่าจะเป็นคนไทย โอ้บุญถึงศรีสังครับ จำท่าวิ่งได้ กับโอ้ยน้องปูแล้วครับ น้องปูสุดยอด โอ้โหเกาะทีมชาติครับ <laughs> น้องปูครับวิรัตไวดารา เกาะมากับบุญถึงศรีสังครับ โอ้โหดูดูไปเหมือนจะเข้าก่อนบุญถึงด้วยครับ โอ้ยสุดยอดมากครับ นี่อีกคนหนึ่งครับ คนที่แปด โอ้ มีออนคนที่ เก้าหรือเปล่าครับแปดเก้า สเต็ปเท้ายังดีครับ เหลือบไปเห็นนะครับโอ้นี่พี่บรรพต พี่บรรพตสู้ๆพี่ นิดเดียวนิดเดียวพี่ โอ้ โอ้สุดยอดขวัญใจผมครับพี่บรรพต
ใจเย็นใจเย็นใจลึก ใจลึกใจลึก หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึกไหวไหมโอเคไหม
ครับโอ้งานนี้ดราม่าครับผมรอรุ่นพี่บรรพต ครับ
โอเคแล้ว
อ่ะพี่พี่ค่อยๆเดินไปครับพี่ พี่เดินไปก็ได้ครับพี่ โอ้ย สุดยอดครับนี่วัยห้าสิบกว่าครับพี่บรรพต ไพเราะนะครับสุดยอดนักวิ่งชาวโคราช
ขึ้นบนเลยครับ
โอเคไปแล้วครับไปแล้วครับ
หลบเลยครับหลบเลยครับ
แล้วก็เข้าเส้นครับ โอ้โหนำแม้กระทั่งตัวดำๆนะครับเคนยา เรียบร้อยครับพี่บรรพตเข้าเส้น เวลาโดยประมาณสองชั่วโมงสี่สิบห้า สี่สิบหกนาทีครับ โอ้งานนี้มีภาพดราม่ามาให้ชมนะครับนี่กองเชียร์ของเรา ก็เชียร์กันอย่างล้นหลาม ครับนำบรรยากาศมาราธอนมาฝากท่านผู้ชมครับกรุงเทพมาราธอน ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขอตัวไปวอร์มสิบโลแล้ว